เดี๋ยวยังไม่อ่านอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับมาอ่านกันนะครับ
ครับวันนี้เรามาเล่น
มาอ่านกัน
กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Minecraft
วันนี้มาเล่น part ที่2ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปนรกกันครับ
นี้เว็บจิบอ่านให้
วันนี้คุณรุจิภา
ภารกิจต้องอ่าน
วันนี้คุณคิวนะครับจะตายแล้วโอ้โห
ครับ สี่
ฝากไม่ต้อง
สี่บอกสี่
เฮ้ย
คุณเดฟไม่อยู่ครับเดฟไปขี้ครับวันนี้
ภารกิจไปติดต่อ
เฮ้ยเขาติดภารกิจครับ
ไปติดสอบ ไปติดสอบนะครับคุณเว็บตกภาษาไทยเลยไปติดสอบนะ ก็เลยแม่ตีอยู่บ้าน
เว็บครับมาไม่ได้
ไอคิวของที่บ้าน
ไม่ได้ยุ่งเลย
ภารกิจนะครับ
ทุกคนไปหาลาวา
เฮ้ยมึงอยู่ไหน
เมืองขอออกซิขอถังอันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเราไอ้นั่น
เมือง ขอถังเดี๋ยวเขาจะไปเอาน้ำ
อันเดียวพอ
อันเดียวอันเดียวพออันเดียว
ขอถังอันหนึ่งขอถังอันหนึ่ง
บอก
ใช้ด้วยกันนั่นแหละผัดกันใช้
เออก็ผัดกันให้เอาถังอันหนึ่งก่อนจะไปนรกวันนี้เราจะไปนรกกันนะคะเดี๋ยวเราต้องขอถังจากคุณ
เดี๋ยวนะ
ลุยดันเจียนก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องลุยแล้วครับไปนรกเลยครับ
อีบักห้าม
ทุกคนเราจะหวานกันนะครับเพราะผม
ดีน่ายังเหลืออีก3 คำที่ขุดเหล็ก
เฮ้ยลงมดได้เหรอ
โอเคเมืองพาไปหาลาวาหน่อยดิ
ไม่รู้ไม่อยู่ในมั่วตัว
มานี่
เอา
มานี่
โอ้ยน้องบี้มาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเร็วๆอยู่ไหน
เราไหนน้องบี้
เร็วๆเร็วกูสิไป
ไม่ไหวอ่ะสู้ไม่ไหว
ทางหลังไปทางว่า
มา
ซอมบี้ใส่ชุดก่อน
ไม่ไหว เดี๋ยวผมช่วยคุณเองคุณโป๊
สู้เพื่อพ่อสู้เพื่อคนรัก
โอ้ย
ทุกคนเพื่ออะไรครับผมซื้อเพื่อตัวเองครับอ้าวใครมาตีกูวะ
เพื่อคนรัก
โอ๊ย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 
อุ้ยโทษเต้โทษโทษ
อุ้ย
มันตีเขาจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเรียก
โทษโทษโทษ
ลูกน้องมา
เอา
เนี่ยมันเรียกพวกมาเต็มเลย
เอาอุ้ย spider อีก
มันเรียกอุ้ยไอ้
ไม่ได้เก่งเลย
ของเนี่ยเลย
เฮ้ยของหมวกกันนะ
สี่ไง
ขอของกางเกงในกางเกงในเป็นของเตอ
ของเก่ง
ไม่มีกางเกง
คิวระวัง
หนัง รองเท้าหลังอะ
เออได้มา
อะไร
พี่
โอ้เช
ไปหาบ้านมึง
spider โอ้ย
ใครมาใส่ชุดเกราะวะไอ้ชุดโป๊กเอาชุดเกราะเข้าไปตีอ่ะ
ไอ้พวกทุกคนออกทุกคน
ออกทำไมอ่ะ
ให้เหลือแต่ไอ้พวกมานอนบ้านเมืองมึงมีเตียงนอน
โอเคจะได้เช้าจะได้เช้าเร็วๆ
นั่นดี
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวไปบ้านก่อนแป๊บนึง
เอาละครับ เอาละครับเราจะไปบุกบ้านคุณเมืองกันนะครับ เอาละ
เดี๋ยวก่อนนะครับต้องขอไปสักครู่นะครับ
เรา
บ้านเมืองบ้านเมืองเร็ว
ทำไมครับ เอาครับเราจะออกหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามเดี๋ยวผมขอถ่ายก่อนนะครับเพราะเวลาออกลูกของเขาไม่อยาก เอาละครับเรามาอยู่กับเซิร์ฟของคุณโฟกนะครับทุกคนก็
มาในหินนะเมือง เอาไปให้หมดเลย
ครับ ครับวันจะไปนรกกัน
หาลาวา
ของหายเพราะ
พูดมึงเลยเหรอครับพูดมึงเหรอครับไอ้สัตว์
เฮ้ย
ของหายมึงยังพา
เฮ้ยดูดิดูดิ
ดูนะครับ
โอ้ยมือลั่นว่ะ
เดี๋ยวผมเก็บหมดแล้วเหลือแต่ตัวเปล่า
เจอไปกันไปแล้ว
ทุกคนไปหาลาวากันเติร์ด
โอ้ยมองแบบไม่โหลดอะ
เมืองลาวาอยู่ไหนวะ
โหลดเป็นไงอะ
เดี๋ยวตีสไปเดอร์ก่อน อุ้ยเดินแม่งอยู่ก็มาตี
โบ๊ะทำไมอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนเมืองพานำไปดิเจอสิ เอ้าส้นตีน ไกลปะอยู่ไกลปะ
โฟยูไม่ไกลด่างอย่าง
ทุกคนครับโฟยูเลยเหรอครับ
โอเค
ผมมีอยู่ไม่มีเลยครับ
โบ๊ะปะ
เล่น
ดันเจียน
ใครอยากได้เตียง
เดี๋ยวเขาช่วยขุดไปให้เยอะๆเลย
มึงมีเตียงมึงมีเตียง
เมืองเขามีคนหนึ่งเอาวะ มีสามอันนี้นี่ไงแล้ว creeper มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ถึงบอกไง
2 โมง
ไม่ต้อง
ยังไงก็
โอ้ยอย่าเตือนพี่
1 โมง
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ใครอยากปลูกฟาร์มฟักทองอ่ะใครอยากใส่ทอง
เมืองใส่ไม่ได้เมืองทำสนุกกันมีความแข็งอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำสนุกกันเล่นกัน ทุกคนครับเราจะไปนรกกันนะครับ
โอ้
snow golem
snow คือไอ้มนุษย์หิมะ
ทุกคนครับช่วยด้วยครับไม่เจอ
เดี๋ยวเขาขอ
ใส่ได้ไม่ได้ อุ้ยเจอใครก็ไม่รู้เดินโง่ๆอยู่บนอากาศก็ตกกันอยู่สองคนเลยอะ
ใครใส่หมวกทองอ่ะเจอมึงเลย
หมวกทองช้างกับ
ทำอะไรอ่ะ
รองเท้าทอง
ด้วย
ขอรองเท้า
มืดมาก
เดี๋ยว
ไม่มีท็อต
ไม่มีเอาไป
ปิกาจู
เจอ
ในบ้านมึงอะนะ
เออมึงมาเอาดิ
ไม่โชคดีว่ะเห็นไหมบอกแล้ว ทำบ้านมึงสิ
ดวงพี่เหรอพี่เหรอ
เดี๋ยวเราก็เอาไปเมืองนะ เดี๋ยวเขาเก็บเหล็กมาให้
เมืองเขากลับบ้านไม่เจอว่ะ
วิ่งมาความเร็วสูงกับ
เราเล่น
อ๋อมืดมืดมืดมาก
ในเซิร์ฟนะ
ทางนี้มันเยอะ แล้วคุณ
เราไปโหลด
อยู่ บนโลด
ใครอยากเก็บสองอันนี้
จัง
นี่ดูแสง
ได้
แสงสิ
ปรับต่อ
อ๋อ
ไม่ต้องตรงนั้นอุ้ยเฮ้ยอย่าปรับเยอะนะเว้ยปรับเยอะ
ปรับไปสุดขีดเลยแหละสุดขีดเลยแหละ
ปรับแสงได้ไหม
ตรงไหนอะ
อย่าเชียร์ดิ
ขาให้คิว
เฮ้ยเอาเหล็กมา
เหล็กอยู่ที่กูเปล่า
อย่ากูสิครับไอ้สัตว์โมกไอ้เหี้ยเมืองเวลาเข้ามาดีค่ะทั้งกลับบ้านไม่เจอ
มืดอยู่ดีมันปรับแสง
นี่ครับช่าง
ได้ไหมครับอ่ะ
กว่านั้น อันไหนว่าลิง
อันแรกกูรู้เลยอ่ะ
อันแรกก็สุดแล้ว มันไม่ได้มืดมันปิดบ้าน มันปิดแกในถ้ำมาเลยมองไม่เห็น
โอ้
ขังแกไว้
อู้มืดมากอ๋อ
มันขังแกไว้
มีการปิดอันนี้มันจะสว่างขึ้น
อุ้ยเจอชื่อทุกคนแล้ว
ตัวเบียร์
เจอชื่อทุกตัวแล้ว
จะปรับไหมจะปรับ ปรับสุดแล้ว
เขาก็ปรับสุดแล้ว
แปลกว่ะ
ไม่งั้นกลางคืนอยู่ไม่ได้ถ้าปรับ
ทำไมกู แบบสว่างจ้า
กลางคืนอยู่ไม่ได้ถ้าปรับไม่สุดอ่ะ
โป้งตื่นจ้า
กดชิป
อุ้ยสวยแล้วเรื่องเดี๋ยวเขาเอาเหล็กไปใส่ในกล่องให้เจออันนึงเอง
ไอ้โฟกจิ๊กมาสี่อันอะ
ดู
แต่เขาว่า
พอออกมาดูสว่าง
มันยังไม่ได้เผาน่ะ
ชัดเจน
ไอ้คนแก่สามอันเนี่ย
เฮ้ยทำไมของ
แก่สามอันอยู่ในกล่องอะใครอยาก
ไอ้ อยู่ยังสงสัย
อุ้ย
ได้
เนี่ยโป๊ไม่ดูเขาอยู่เขาปรับแบบเนี่ย
ไม่ตกกระตุกเลย
กระตุกนิดหน่อย
ออกมาเยอะๆไม่กระตุก
เอ๊ะนะ
จิ๊กชุดเกาะ
บอกโฟกว่าอะไร เจ๊ก็ได้อันขอเสื้อเหลือง
โอ้ยไม่แหลกเลยอ่ะ
โอ้ยไฟไหม้ไม้ไฟไหม้ไม้ลืมไปทำมาที่ไฟ คุณโฟก ฮะ8 นาที
อุ้ยไฟไหม้
จะตายแล้วครับจัง
อุ้ย
ไฟไหม้บ้าน
เอา
หาต่อเปล่า หมดเลย
เดี๋ยวเขาเอาเอง เอาอันเอาสอง
หมดได้แหละ
บ้านแกเหรอ
มือ
เอาไฟมันไหม้ลาวาดิลาวาแล้วไฟเอาตกตัดโฟก
มึงมาจ่ายค่าบ้านเลยมึงมาจ่ายค่าบ้านเลย อะไร
เขาว่าเขาไปทำที่อื่นดีกว่าว่าทำบนบ้านในเมืองดีกว่า
ของโป๊มันสว่าง
เฮ้ยอย่าไปยุ่งในบ้านมึง
รู้แล้วพูดเล่นๆเฉยๆ
ไม่รู้นะ นอกนั่นแหละ
งั้นทำตรงนี้แล้วกัน
สว่างมาก จะหมดแบตแล้วโฟกไม่ต้องห่วงเอาใส่
ตอนนี้เหลือแบตเอามาให้เมืองคนเดียวอะเด้
ขอดูรูสายชาร์จหน่อย
อ้าวฝนตกแล้ว Enderman ชิบหายแล้วครับตอนนี้
เจอเหล็กอีกแล้ว
โอ้ยเหลือเท่าไหร่ มากูพูดเองกูฆ่ากู
น่ะ
ครับช่วยด้วยครับ
ได้อันเดียวเดี๋ยวเขาไปเก็บในกล่องให้ ในเตาเลยใช่ไหม
ทุกคนดูน้ำบักทุกคนดูน้ำบัก อย่างนั้นเลยครับ ทุกคนช่วยผมหาลาวาหน่อย
แอบลงมอดใช่ไหมเนี่ย
ลงมาที่ไหนครับมันเป็นอยู่แล้วครับ น้ำมันบักครับ
เฮ้ยทำไมไม่ขุดลงไปว่าแทนที่จะขุดเองโง่เอ้ย
ด่าใครครับคันไอสัตว์พก
คนหล่อดิไม่ต้อง
เฮ้ยทุกคนช่วยด้วยดีหาทางกลับบ้านไม่แจกมาอยู่
เขากำลัง
เขากำลัง
เฮ้ยใครก็ได้ตัดไม้มีบังด้วยมีบังด้วยเมื่อกี้ขุดหินอยู่ดีๆสีขาวๆขึ้นเห็นถ้ำแล้วกูจะขุดตัวเลย
ฮะ
ยิงยาไป
ทุกคนช่วยด้วยครับผมขาทางหน้า
แล้วมา
แกะบ้านอะใครเอาเลย เดี๋ยวก่อนท้องเหรอครับ
อุ้ยทำไม โอ้โหแม่ง
สตีฟอะไรเกมอะ
เอ้ยสตีฟ
สตีฟถ้าเข้าไม่ได้เหรอ
ไอ้มิกกี้ป่ะเอ้ย
เฮ้ยเมืองเขาแหลกอะเขาเป็นยังไงอะ ถ่ายคลิปอยู่ก็ถ่ายอยู่ไง
ลืมเลย
ลืมเลย
ไม่นึกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไหม
ยุ่งของคนหายแล้วครับ
เดี๋ยวเราช่วยคุณหา
งั้นผมต้องเลิกอัดคลิปแค่นี้แหละครับเพราะผมขี้เกียจอัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายโจโจโจ
ขอพูดเล่น
อามาเตโย
ขอพูดเล่นคุย
อ้าว
แล้วอะไรเนี่ย
น้องก็บอก
เฮ้ยเดี๋ยวขับรถไปหาทุกคนทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
เจอเหล็กอีกแล้วเมืองสี่ก้อนเลย
ทุกคนทำอะไรกันอยู่ช่วยบอกผมที
โอ้ย โกงแล้วถ้ามึงเจ๋ง แล้วแต่ดวง ไป
แม่เลยนะ
เก้า เลยควรเลย
เฮ้ยโฟก โฟกเขาขอแหละจะทำประตูนรก
เดี๋ยวทอด
ขอตังค์
คอถวยคอถวย
เขามาทางนี้เอามา
ไอ้กะ ไอ้กะ
เอาเก็บ
หารักไม่เจอเมือง
ไอ้ฟุกทำอะไรบ้านมึง
เออมาไอ้นี่ ไม่เอา
เวลา
อะไรก็
เออ
มึงเลยนะ
ไม่เอาคน
เหล็กอยู่ในกล่องอะ
เฮ้ยเจอชื่อใครก็ไม่รู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ครับเงียบไป
หาลาวาไม่เจอ
เดี๋ยวไปช่วย คิวแม่งขุดยาวไปเลยอะ
ทุกคนช่วย
แล้ว
ช่วยหน่อย
ไปให้เมือง เลยเขาขุดเหล็ก ตอนนี้
อย่างเต็ม
ไปเหล็ก
ลาวา
เฮ้ยช่วย
ตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเขาขอ
นี่ครับเดี๋ยวก็เลยตรงนี้คือวา ทุกคนช่วยด้วยไป เมื่อกี้วะ
ตะเกียบก่อน
ไหวไหมถ้าตายคิดเหมือนเขาเลยวะ ตัวนี้มัน
เฮ้ยเดี๋ยวแม่
เห็นไม่พวกก็ไม่ตายเพราะว่าผล
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอา เฮ้ยมานี่ก่อน อ้าวโอ้โห
ไหนกัน
จะเอ๋ จะเอ๋
วิ่งเอา
นี่ทำถึงแบบมาดูเราเสร็จเราตัดเลยนะครับ
เฮ้ยเขาสงสัยมากเขาไม่บักแต่พวกมึงโคตรบัก
ครับ
แต่
บ้านเมือง ทุกคนเนี่ย เหมือนเดิมไงเขาตัดนะ ตกลงบักตัดอะตัดต่อนะ เอาโฟกเร็วเร็วโฟก
ไอ้ฟุ๊กขอนอนด้วย
ทุกคนออกก่อน
เร็วแล้ว
เอาให้เขาออก
ไอ้โฟก ออกก่อนตามคลิปแล้วนะ
ออกแล้ว
เร็วๆโฟกโฟกเดี๋ยวเขามานั่น
ยกเว้นโฟกกับเมืองไม่ต้องออก มึงไม่ต้องออกไอ้เบ๊บเข้ามาป่ะน่ะ